จิ๊บจิ๊บจิ๊บทุกพี่ อืม นี่เลย ตรงนี้ก็ดูได้ นกน้อย นั่น เสียงปลาฮุบอยู่ข้างหลัง เนี่ย กิน ตั๊กแตนนะคะ กินตัวตั๊กแตนตัวเล็กๆเยอะเลยอ่ะ เขาตัดหญ้าใหม่ๆเนาะเขาก็กินได้สบายเลย ถึงเขาไม่ตัดหญ้าเขาก็มา มากันตึมเลย นกตัวเล็กๆอ่ะ อืม นี่หันไปทางนี้ก็พอได้อยู่นะ ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ โอ้มืดเลย มืดเลยค่ะ มืด ไม่ใช่ว่าไม่มืดเลย มืดเลย สาธุ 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 ขอให้ยอดวิวปังๆด้วยเถอะ ที่นี่ก็ จะจบลงประมาณนี้แหละ ยังไม่หกโมง บรรยากาศก็ดีงาม โอ้ละเนาะ อ๋อน้องพร ใจ เอ้ยใจไม่รู้เป็นไงอยากไปแต่บ้านพร พี่อยาก ไปนอนที่บ้านของพร ทุกคืนทุกคืน ขออภัยนะคะมองไม่เห็นจอเด้อ ไม่ได้ทักทายใครใคร ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจแก้ว ไปทางนี้ค่อยได้หน่อยละยา ว้าวว้าวอ่อนแล้วมืดเริ่มมืด แค่ตรงนี้ได้แค่ตรงนี้ หันไปตรงนู้นมากไม่ได้มืด การ ถ่ายทอดสดนี่มันจะปรับแสงไม่ได้เนาะแปลก แล้วตอนนี้แก้วแบบไม่สามารถที่จะ ไลฟ์ทางขวางได้พี่น้อง มันไม่ให้ตั้งอ่ะ ขนาดเมื่อก่อนนี้ถ้าเราจะไลฟ์นี่เราจะ วางกล้องไปทางขวางนะ มันได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้มันกลับหัวเฉยเลย ถ้าเป็นทางขวางก็เลยได้ทางตั้งที่จริงทางตั้งมันไม่เต็มจอนะมันไม่สวยแก้วว่า ถ้าไลฟ์สดเราไลฟ์ทางขวางมันเห็นเต็มเต็มดี นี่มันทางตั้ง แต่ถ้าทางจอมือถือก็จะไอ้นี่นะ แต่ถ้าไปทางคอมนี่มันจะไม่ค่อยได้นะดูในคอมนี่ไม่ไม่เต็มตาเต็มจอ ลีลาวดีสวยเดียว นี่ จอกนี่เอาไปให้หมูได้ใช่ไหมพ่อ บ้านนอกเขาเอาไปต้มให้หมูใช่ไหมบ้านเรา หรือเอาไปเก็บสดๆโยนให้หมูกินเนาะ แต่ที่นี่เก็บทิ้งเพราะว่ามันเยอะเกินไป เลยเจ้าปลาจาระเม็ดน้ำจืดมันกินเรียบ หญ้ายังไม่มีเลยนะคะในบ่อ เลี้ยงไว้ดีนะฟันเขาแหลมคมเป็นปลากินพืช ต้นไม้สวยต้นจิกน้ำนะคะ ชอบมาก แต่กลิ่นก็เหม็นเนาะ จิกน้ำกลิ่นไม่หอมแต่สวยนะ ต้นก็สวยดีลายๆ ขอบคุณห้าดวงใจห้าล้านดวงใจที่เข้ามาชมนะคะ แก้วมองไม่เห็นจอค่ะมันไม่มีข้อความขึ้น